When you are practicing your pronunciation, don't worry about exaggerating because you are getting your muscle prepared, and then when they are ready to use those sounds, it will feel more natural and you can kind of tone it down and not sound so crazy. เคยมีใครคิดบ้างไหมว่าอยากจะพูดสำเนียงภาษาอังกฤษให้ได้เหมือนกับต่างประเทศเขาให้ได้เหมือนกับฝรั่งเขาจริง ๆ เลย มันไม่ได้ยากนะคะ จริงๆ แล้วของพวกนี้ได้มากน้อยจะช้าจะเร็ว มันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะคะ ดังนั้นทุกคนทำได้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วใน YouTube Channel ของมิวในการสอนภาษาอังกฤษกัน วันนี้เราจะมาฝึกพูดสำเนียงภาษาอังกฤษให้ได้เหมือนกับ Native American English กัน อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องดูก่อนว่าสำเนียงในการพูดภาษาอังกฤษของเราจะเป็นสำเนียงแบบไหน ของมิวจะเป็น American English นะคะ เขาก็จะมีสำเนียงในการพูดของเขาอีกแบบหนึ่ง เรามาดูอันแรกกันเลยดีกว่า ความแตกต่างระหว่าง R กับ L ตัวที่คนไทยค่อนข้างที่จะสับสนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเสียงมันคล้ายๆกัน แต่ว่าการอ่านออกเสียงออกมามันต่างกัน มันจะมีเทคนิคในการพูดเสียงตัว R ออกมา เราจะทำปากเป็นรูปตัว O แล้วเราก็จะม้วนลิ้นไว้ตรงกลางปากนะคะ โดยที่ลิ้นจะไม่ติดเพดานปาก แล้วเราก็จะไม่กระดกลิ้นด้วย อ่านออกเสียงออกมาเป็น R ลองพูดพร้อมกันนะคะ R แบบนี้ ดังนั้นเราจะสามารถพูดคำว่า royal ได้แล้ว ลองพูดตามมิวนะคะ royal royal โอเค เก่งมากค่ะ ทีนี้ต่อมาเราจะมาพูดถึงตัว L กัน เราก็จะทำปากเป็นรูปปกติธรรมดาเลย ไม่ต้องทำปากเป็นรูปตัว O เหมือนตัว R นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาลิ้นไปแตะไว้ที่ด้านหลังของฟันบน เสร็จแล้วเราก็ปัดลงมา ลองนึกถึงคำว่า loyal loyal เห็นไหมว่าเสียงมันจะมาจากการที่เอาลิ้นกระดกกลับลงมาข้างล่างไหนลองพูดตามมิว loyal loyal สรุปพอเรารู้แล้วว่า R กับ L ต่างกันยังไง เราลองพูดคำว่า roller coaster ลองพูดตามมิวนะคะ roller coaster โอเค อาจจะยากตรงที่เราจะเปลี่ยนจากตัว L เป็นตัว R ใช่ปะ จากคำว่า roller มันจะมีช่องว่างแก็บตรงนั้นเล็กน้อย เอา R ม้วนลิ้น R ตัวแรก เสร็จแล้วก็ไม่ต้องม้วนลิ้นที่ตัว L ตัวที่ 2 เสร็จแล้วเราก็ค่อยไปกระโดดแบบม้วนลิ้นอีกรอบหนึ่งใน R ตัวหลังสุดเป็น roller coaster ลองพูดตามมิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ roller coaster โอเคค่ะ ถ้าสมมติว่าใครยังพูดไม่ได้ ลองกด pause วิดีโอไว้แล้วก็กลับไปดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วมันดีกว่าถ้าเราจะฝึกให้มันเวอร์ไปสักนิดนึง แล้วพอเวลาเราคุ้นชินกับการพูดเป็นสำเนียงแบบนั้นแล้ว มันก็จะง่ายมากกว่าเวลาเรากลับมาพูดเป็นสำเนียงปกติ ต่อมานะคะคือตัว R อีกรูปแบบหนึ่งที่มันจะอยู่กลางคำ ถ้า R แล้วตามด้วยตัวที่เป็นพยัญชนะไม่ใช่สระ แล้วมันอยู่ตรงกลางของคำอะให้เราม้วนลิ้นไปด้วย แล้วมันก็จะออกเสียงเป็น r แบบอยู่ในคอนะคะ เราลองมาดูประโยคนี้กัน The first word that you learn is the one you heard the most. เห็นไหมว่า R ทุกตัวที่อยู่ตรงกลางคำแต่ละคำ the first word พวกเนี้ยมันต้องม้วนลิ้นหมดเลยใน American English โอเค ลองใหม่อีกครั้งหนึ่งลองพูดตามนะคะ The first word that you learn is the one you heard the most. เก่งมากค่ะ และสุดท้ายนะคะคือตัว R ที่จะอยู่หลังสุดของคำ เราจะต้องม้วนลิ้นด้วย ตัวอย่างเช่นคำว่า car far bar โอเค ลองพูดตามนะคะ car far bar เก่งมากนะคะ ในหัวข้อต่อมานะคะ หัวข้อที่ 2 เราจะมาพูดถึงตัว T กัน เราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนตัว T เป็นตัว D ก่อน American English มีหลายคำมากเลยที่เขาจะเปลี่ยนตัว T เป็นตัว D โดยที่จะไม่อ่านออกเสียงตัว T เลยแม้แต่นิดเดียวนะ มันจะเปลี่ยนเป็น the เป็นดอเด็กหมดเลย ตัวอย่างง่ายๆเลย ลองดูคำว่า water bottle water bottle มันคือขวดน้ำใช่ไหม มันจะไม่พูดตัว T ออกมาเลย หรือถ้าเราลองมาฟังเป็นประโยคยาวๆกันบ้าง อย่างเช่น In the city he wore an exciting sweater because that always made him satisfied. เห็นไหมคะว่าในประโยคนั้นไม่มีการอ่านออกเสียงตัว T เลย มีแต่เปลี่ยนจากตัว T เป็นตัว D ไม่ว่าจะเป็น sweater city และอย่างอีกตัวหนึ่งก็คือ that always เห็นไหมว่ามันเป็นการควบเสียงเจ้า T เป็นตัว D แล้วก็ควบไปที่ตัว A เลยเป็น that always มีการอ่านออกเสียงตัว T อีกรูปแบบหนึ่งคือตัว T ตัวสุดท้าย จะไม่อ่านออกเสียงเป็นตัว T เลย คือจะเงียบแบบเสียงมันจะเงียบหายไปในปากเลย ลองดูตัวอย่างประโยคว่า I bought a plant and took it outside. เห็นไหมว่าเราจะไม่อ่านออกเสียงตัว T ตัวหลังสุดเลย มันจะหายไปในปาก มันจะแบบหายไปเลยอะลองฟังใหม่อีกครั้งแล้วลองพูดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ I bought a plant and took it outside.
โอเค เก่งมากนะคะ และตัวต่อมาเป็นตัว T ที่อยู่ตรงกลางประโยค บางครั้งมันจะหายไปในปากเลย คือเราจะไม่พูดตัว T ออกมาเลย มันจะเสียงแบบหายไปเลย แต่พอมันดันเป็นพยัญชนะของในคำคำหนึ่งในประโยค เราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย แล้วเราจะอ่านออกเสียงยังไงอะลองดูประโยคนี้เป็นตัวอย่างนะคะ The winner of the International Winter Olympics has gotten an important award on the internet. เห็นไหมว่าคำไหนที่มันมีตัว T อยู่ตรงกลาง เราจะไม่พูดอ่านออกเสียงตัว T ตัวนั้นออกมาเลย มันจะหายไปในปากเลย มันแบ่งได้ออกเป็น 2 แบบนะคะ คือตัวที่มี nt และตามด้วยสระ พวกคำว่า international winner internet กับอีกรูปแบบหนึ่งคือตัวที่มันมี double T อยู่ตรงกลางอะ่ะ มันจะไปเป็นอื่นอยู่ในลำคอ อย่างคำว่า gotten เห็นไหมว่าเราจะไม่พูดว่า gotten เป็น gotten gotten ธรรมดาเลย มันมีหลายคำมาก ๆ อย่างเช่น gotten cotton kitten mitten ได้หลายคำมาก ๆ เลยไหนเราลองมาพูดตามพร้อมกันอีกรอบหนึ่ง The winner of the International Winter Olympics has gotten an important award on the internet. Excellent work. ตัวที่ 3 ของเรานะคะ เป็น th นั่นเอง จะต้องออกเสียงแบบ the ถ้าเป็นพยัญชนะไทยคือทอทหารบวกฮอนหูเป็น the มันมีอยู่ 2 แบบ คือ th ที่อยู่หน้าประโยคกับ th ที่อยู่หลังประโยค th ที่อยู่ในหน้าประโยค มันจะออกเสียงค่อนข้างหนักนิดหนึ่งเป็น th ส่วน th ที่อยู่หลังประโยคมันจะเป็น th เอาไว้แค่ลงท้ายคำเฉยๆ ส่วนลักษณะรูปแบบปากที่เราจะเอาไว้ใช้พูดออกมานะคะ ให้เราเอาลิ้นมาอยู่ตรงระหว่างปลายฟันบนกับล่าง ให้ลมกับเสียงมันออกมาจากคอ แล้วก็พ่นออกมา แล้วเราก็ดึงลิ้นกลับเข้าไป กลายเป็น th th ทีนี้พอเราคุ้นชินกับการฝึกพูด th ได้แล้ว เราก็จะเอามาผสมใส่ลงไปในคำได้ ตัวอย่างของคำที่ขึ้นต้นด้วย th นะคะ มีเยอะแยะเลย คำง่ายๆ ตัวอย่างเช่นคำว่า thank you ถ้าสมมติเอาไปใช้กับฝรั่งจริงๆ thank you think thunder therapy นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือตัว th ที่เอาไว้ลงท้ายคำ ตัวอย่างเช่นคำว่า with earth youth 20th โอเค เราลองมาฝึกพูดเริ่มต้นด้วย th ตัวแรกก่อน think thank you thunder therapy With, youth, earth, 20th. Excellent work นะคะ ตัว th อ่านออกเสียงไม่ยากขนาดนั้น ส่วน th อีกรูปแบบหนึ่ง the นั่นเอง เอาไว้นำหน้าคำนาม ซึ่งถ้าคำนั้นอะขึ้นต้นด้วยพยัญชนะทั่วไปเราอ่าน the แต่มีอีกกรณีหนึ่งที่อ่าน the the ใช้กับคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะที่เป็นสระคือ a e i o u ในภาษาอังกฤษนั่นเอง เพราะว่าเสียงมันจะ smooth มากกว่า ฟังแล้วมันจะแบบไปด้วยกันมากกว่า ตัวอย่างเช่น the apartment เห็นไหมว่า the apartment มันจะไม่แบบติดติดขัดขัดในปากอะมันจะ the apartment, the organization, the environment คำพวกนี้ขึ้นต้นด้วยสระหมดทุกตัวเลย ดังนั้นเราก็ต้องใช้ the กับมันเวลาเราพูด คือมันจะไม่ชัดเจนมากขนาดเป็น the environment ขนาดนั้น มันจะพูดแบบได้ smooth มากๆ แทบจะแยกความแตกต่างระหว่าง the กับ the ไม่ค่อยออกเลยเวลาพูด แต่มันก็จะชัดเจนอยู่ในระดับหนึ่ง ลองพูดตามทีละคำนะคะ The apartment, the organization, the environment เก่งมากนะคะ ข้อที่ 4 ต่อมานะคะ คือการใช้ s es ed เราอะเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละ ว่า grammar หลักการในการเติม ed เติม es แต่จริงๆ แล้วพอนำมาใช้จริงๆ ในชีวิตประจำวันอะสำคัญที่สุดเลยคือเราก็ต้องอ่านออกเสียงมันให้ชัดเจนด้วย อย่างเช่นตัวอย่างที่ลงท้ายด้วย s files, miles ถ้าเราพูดเป็นไฟล์หนึ่งไฟล์หนึ่งเอกสารคือเอาไฟล์ แต่ว่าถ้ามันมากกว่าหนึ่งขึ้นมาแล้วอะเราก็ต้องเติม s เข้าไปให้มันด้วย แล้วอ่านออกเสียงมันให้ชัดเจนด้วยให้คนอื่นเขาเข้าใจด้วยเป็น files มันจะมีอยู่หลังนิดหนึ่งไอตัวนี้แหละมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเออคุณเข้าใจนะว่ามันคือพหูพจน์ คุณถึงอ่านออกเสียงแบบนี้ได้ถูกต้อง อย่างตัวที่ลงท้ายด้วย es ก็เหมือนกัน studies, brushes เห็นไหมคะว่าตัว brushes มันลงท้ายด้วย sh มันก็เลยต้องเติม es นั่นเอง ส่วน studies ก็มันคือเปลี่ยน y เป็น i เติม es ใช่ไหม studies, brushes ส่วนตัวที่ลงท้ายด้วย ed มันคือ past simple tense บางคำมันอ่านออกเสียงได้ชัดอย่างเช่นคำว่า stop it มันมี double p ออกมาตัวหนึ่ง เราก็เลยต้องพูดเป็น stop it ไปด้วย กับอีกคำหนึ่ง play it อยู่ในปากเห็นไหมคะ แค่นี้มันก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ มันคือ past tense มันคือ verb ช่องสองที่เอาไว้ใช้ในอดีต ลองมาดูตัวอย่างที่เป็นประโยคยาวๆบ้าง ลองพูดตามนะคะ I stop it on the street. เห็นไหมว่า stop it แล้วใช้คำว่า it เนี่ยเป็น on the street เป็น don เป็น don ควบเสียงไปเลย She studies medicine.
เห็นไหมว่าถ้าเราไม่อ่านออกเสียงอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อย smooth แล้วมันจะกลายเป็น she study medicine ซึ่งมันผิดกันมากอยู่แล้วตั้งแต่แรกเลยอะอีกรูปแบบหนึ่งของตัว S ที่อยากจะมาบอกทุกคนกันนะคะ คือตัว S แล้วตามด้วยสระ ตัวอย่างเลยแล้วกันเป็น How's it going? How's it going? เห็นไหมว่าเราเอาตัว S ตรง house ใช่ไหมแล้วก็ตามด้วยตัว I จาก it's พอมันพูดเร็วๆปุ๊บมันก็จะกลายเป็น How's it going? How's it going? มันจะ smooth ไปได้เลย When she complains, it gets on my nerves. Complains, complains, it gets on s ตามด้วย o มันก็จะเป็นตัวสระที่เราจะต้องควบเสียงตามไปด้วยแล้ว เห็นไหมคะพอเราพูดตัว s ได้ปุ๊บมันก็จะต่อไปใช้กับการพูดประโยคยาวๆได้อย่างง่าย แล้วก็smooth มากๆเลย ข้อสุดท้ายก็คือตัว A นั่นเองนะคะ ใน American English ตัว A บางตัวในคำเขาจะเปลี่ยนอ่านออกเสียงเป็น a โดยส่วนใหญ่ไม่ใช่ทุกคำนะคะ ในภาษาไทยมันง่ายอยู่แล้วแหละในการเรียนเสียงคำพวกนี้ เพราะว่าเรามีทั้งสระอาสระแอใช่ไหมตัวอย่างเช่น bathroom, contrast, performance อ่ะ เราลองมาพูดพร้อมกัน Bathroom, contrast, performance. Good job นะคะ และอีกรูปแบบหนึ่งของตัว A คือ ARY ARY มันก็คือการอ่าน airy ในสำเนียงของ American English เขาจะอ่านเป็น airy แยกกันให้มันชัดเจนเลย คือที่จะเน้นเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับ British English เพราะว่า British มันจะเป็น military แต่ถ้าเป็น American ก็จะเป็น military ตัวอย่างเช่นคำว่า secretary, summary, library, military โอเค เดี๋ยวเราลองมาฝึกพูดตามกันนะคะ Secretary, summary, library, military ค่ะ เห็นไหมว่ามันพูดได้ไม่ยากเลย เพราะถ้าเรามีพื้นฐานของตัว A มาแล้ว เราก็จะสามารถพูด R แล้วก็ควบการอ่านเป็น airy ออกมาได้ และเราก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกสำเนียงการพูดเป็นภาษาอังกฤษกันในวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ฝึกพูดตามๆกันไปเนาะแล้วก็เอาความที่ได้ไปใช้พูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย So I hope these tips are useful to you, and thank you so much for learning English with me, and I'll see you soon for a new lesson here on my YouTube channel. Bye!